ก็ตอนแรกพี่เดี่ยวก็ ชวนแบบกลุ่มเล็กๆครับ แล้วก็ให้พวกผมอะไปชวนเพื่อนๆข้างนอกมารวมตัวกันครับ เล่นบอลธรรมดาครับ แข่งตามโรงเรียนนะครับ โรงเรียนเขาก็แบบจัดกีฬาสีอะไรอย่างเงี้ยครับ พี่เดี่ยวเขาจะพาไปแข่งพวกในเมืองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ใช้ชื่อของ HUYKANG ครับ แพ้มาตลอดครับ แพ้มาปีกับสองปีครับ แล้วก็เพิ่งมายิงได้หรือว่าชนะได้ครับ
แพ้หมดทุกนัด ไม่ไม่ไม่เคยชนะครับบางคนก็บาง คนข้างบ้านเขาบอกว่าไม่ต้องเล่นแล้ว เล่นไปก็ไม่ได้อะไรครับบอกงี้
มันก็มีรายการที่ไปแข่งขันมันก็ผ่านมาเยอะนะครับ รางวัลมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างก็อยู่ที่ รายการอยู่ที่ทีมเราด้วยความสามารถของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับบางบางรายการไปก็ตกรอบตกรอบตกรอบแต่ส่วนมากก็ตกรอบเยอะเยอะกว่าจะได้รางวัลนะครับผม แต่ละแมตช์ที่เราไปแข่งนะครับผมเราเต็มที่เด็กเราเต็มที่สนุกกับบอลไม่ได้เครียดกับมันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้แบบการมีน้ำใจต่อเพื่อนที่แข่งมันสำคัญกว่าชัยชนะที่เราได้มาครับการมีน้ำใจเนี่ยมันทำให้เราได้เห็นว่าเออไปเล่นอย่างเงี้ยเราได้เพื่อนนะเราไม่ได้แค่ที่หนึ่งที่สองอะไรอย่างงี้นะ มันก็เลยทำให้น้ำใจมันสำคัญกว่าชัยชนะครับผม
โอเคนะครั้งนี้ไม่เป็นไรนะครับครั้งนี้ถือว่าจบแล้วเนาะก็เราเราได้มาผ่านถึงขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วถึงแม้จะไม่ชนะเลยเราเล่นเพื่อหาประสบการณ์
พี่เดี่ยวบอกว่าถ้ายิงได้จะให้กินจะเลี้ยงข้าวฟรีครับ ครับ ถึงจะแพ้ถึงชนะก็ขอให้ยิงได้ลูกหนึ่งครับ ผมก็เลยแบบยิงได้ลูกหนึ่งก็ดีใจกันแล้วครับ